สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเรามาเช็คดวงกันนะคะว่าดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ของท่านมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะก่อนอื่นอาจารย์ ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะช่วยเปิดทางให้อาจารย์เปิดดวงชะตาของท่านอ่านดวงของท่านได้แม่นยำชัดเจนค่ะ พลังงานใบที่หนึ่งของชาวราศีกุมค่ะท่านได้ไพ่ The World ค่ะความสุขความสมหวังนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงท่าน บางท่าน ไม่เคยทำงานออนไลน์เลยขายของออนไลน์เนี่ยอาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่สองค่ะเป็นว้าวดีมากเลยค่ะราชินีเหรียญค่ะเป็นเรื่องของเงินค่ะทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆกำลังเข้ามาในมือท่านแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของลูกน้องบริวารได้ด้วยเหมือนกันเด็กถือเหรียญค่ะได้ลูกน้องดีหรือได้ลูกดีใครปรารถนาการตั้งครรภ์มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะสำหรับเดือนนี้ชาวราศีกุมนะข่าวดีค่ะเพราะ The World กับราชินีเหรียญเนี่ยมันแปลว่าตั้งครรภ์ได้ด้วยแล้วยิ่งมีไพ่เด็กขึ้นมาและเด็กเหรียญด้วยเป็นอภิชาตบุตรนะคะหรือถ้ามีลูกน้องท่านก็จะได้ลูกน้องที่ดีค่ะเป็นเรื่องของความถูกต้องความชัดเจนค่ะความยุติธรรมค่ะ justice ไม่ว่าท่านจะเดินเรื่องเอกสารนะคะ หรือฟังคำตัดสินอะไรอยู่ก็ตามท่านชนะค่ะนะคะความยุติธรรมเกิดขึ้นค่ะไพ่ใบนี้นะ อัศวินเหรียญค่ะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาอีกแล้วนะได้ผลประโยชน์ค่ะท่านรออะไรอยู่ท่านได้แน่นอนค่ะ รอความรักเขาก็รักท่านอย่างมากมายเขาจะบอกรักท่านรักท่านคนเดียวและตัดสินใจจะมั่นหมายแต่งงานกับท่านก็ได้ หรือใครอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ยิ่งรักกันมากขึ้นอยู่กันตลอดไปได้ความรัก สวยมากๆเลยค่ะเนี่ยเขายอมท่านทุกอย่างเลยค่ะไพ่ Strength นะคะ ไพ่ The Moon อาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลอยู่บ้างความห่วงหาอาทรก็ได้ไพ่นี้คือความห่วงใยเป็นกังวลต่อกันก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าห่วงมากเกินไปก็ได้นะอาจารย์มองนะไม่ว่าจะเป็น ระหว่างคู่รักหรือความรักเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้ห่วงใยกันนั่นเองนะคะ 10ถ้วยขึ้นมาเห็นไหมคะเป็นคู่แท้จริงค่ะนะความรักของท่านสมบูรณ์แบบค่ะ ถ้าใครคบหากันมานานเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะประกาศ แต่งงานค่ะความคลุมเครือจะชัดเจนเลยค่ะนะคะและยิ่งดีถ้าใครโสดคุณจะเจอคนที่ใช่เข้ามาคนนี้คุณเชื่อใจได้ นะเขาเป็นคู่รักรักแท้คุณเขาอาจจะเป็นชาวราศีตุล ชาวราศีมีนก็ได้นะคะหรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นชาวราศีสิงห์ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้เลยค่ะที่เห็นนะคะ นี่คือดวงของท่านนะถ้าเป็นเรื่องงานท่านก็มีโอกาสถูกโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ค่ะได้ตำแหน่งใหญ่ๆได้แน่นอนค่ะไพ่ราชาถ้วยราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ ท่านทุ่มเทอะไรอยู่ก็ตามทำตามเป้าหมายที่ต้องการทุ่มเทให้เต็มที่ความสำเร็จเป็นของท่านอย่างแน่นอน เพราะ มีแต่ไพ่ดีๆนะคะไพ่เดอะมูนมันก็แค่อาจจะมีความกังวลบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ไพ่ขยายดีทั้งหมดนะคะทุกอย่างกระจ่างและสำเร็จ ทุกด้านค่ะ โอเคขอไพ่ขยายค่ะ เรื่องงานค่ะขอเพิ่มในเรื่องงานอีกครั้งนะคะ6เหรียญกับ Justice เห็นไหมคะเป็นเรื่องของการทำสัญญาค่ะ ใครที่ไปสมัครงานได้งานทำแต่ถ้าใครไป หาลูกค้าหาออเดอร์จะได้เซ็นสัญญางานได้ลูกค้าได้ยอดได้ออเดอร์เข้ามาค่ะ9ไม้ค่ะการงานก็ยังมั่นคงนะคะ อาจารย์ขอปิดไพ่นิดนึง เจ้าชาย อัศวินไม้นะคะ ก็แปลในแง่ของการงานท่านเติบโตไปได้เรื่อยๆงานไม่นิ่งค่ะงานดีงานปัง ผลประโยชน์เงินเข้ามาตลอดนั่นเองนะคะ ขอดูเรื่องเงินอีกค่ะราชินีถ้วยความสุขความสมหวังการเงินสมบูรณ์แบบเลยค่ะไพ่ถ้วยแปลว่ามีอยู่มีกินราชินีถ้วยแล้วก็6ถ้วยด้วยค่ะ ไพ่ The Hermit ค่ะท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลนะถ้าแปลว่าการเงินมันก็แปลว่าแสงสว่างถือตะเกียงเงินปังค่ะเงินไหลเข้ามาตลอดค่ะมีโอกาสดีๆเทวดาหนุนดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรค่ะไพ่ใบนี้นะ ความรักค่ะอีกครั้งค่ะ ในพื้นดวงความรักเด่นมากเลยนะคะแต่ขอเปิดเพิ่มอีกครั้งค่ะ พลังงานความรักของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ไพ่ เด็กถือดาบ เจ็ดไม้ ขออีกใบนะคะความรัก ราชินีพระจันทร์ ไพ่ เด็กถือดาบแปลว่าการตัดสินใจก็ได้ข่าวสารข้อมูลต่างๆก็ได้นะคะแล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้นะคะเจ็ดไม้มันหมายถึง เป้าหมายค่ะ ถือไม้แล้วพุ่งไปข้างหน้าเป้าหมาย ความรักแปลว่า เขาเป็นเป้าหมายของท่านและท่านก็มั่นใจว่าเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเขานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ภาพผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสือมันแปลว่าเขาอะเริ่มทำความเข้าใจท่านศึกษาข้อมูลหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองก็ได้มันเป็นการเรียนรู้กันค่ะเรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคนเราแม้จะอยู่กันมานานนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังต้องปรับและต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะขอสรุปด้วยไพ่ Oracle ค่ะ พลังงานไพ่ Oracle บอกว่ายังไง ไพ่ใบนี้อาจจะแปลในเรื่องของการสนใจอะไรที่มันแบบ สนใจและจริงจังหรือการติดอะไรสักอย่างที่เราไม่สามารถที่จะ ละวางมันได้นะ อีกใบค่ะ ถ้าแปลนะคะอย่างความรักเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ คือเขาเรียกว่าลุ่มหลงก็ได้อาจารย์มองนะเพราะว่าเป็นภาพที่ไปเที่ยวด้วยกันและไพ่ใบนี้มันอาจารย์ไม่ใช้คำพูดนั้นดีกว่าเนาะ ท่านก็เห็นอยู่ว่าเป็นภาพอะไร มันคือ การที่เราติดอะไรสักอย่างความรักก็คือเราติดเขาเนี่ยแหละเขาติดเราอย่างเงี้ยก็คือผูกพันกันนั่นแหละค่ะไปไหนไปด้วยกันนะคะขออีกใบค่ะ การชำระล้าง ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะไพ่ใบนี้ท่านสามารถที่เคลียร์ ทำใจให้แบบ เขาเรียกว่าทำใจให้โล่งๆอ่ะอาจารย์มองงั้นนะคะถึงมันจะเจ็บปวดถึงมันจะมีปัญหาเวลาเราเจอปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องงานหรือเรื่องของความรักบางครั้งมันจะมีความเข้าใจผิดกันบ้างความเจ็บปวดมีบ้างแต่ท่านก็สามารถที่หยุดความเจ็บปวดของตัวเองได้ หยุดความเสียใจได้นะ ก็ล้างมันออกไปในพลังงานที่ไม่ดีอาจารย์แปลอย่างนั้นนะท่านจะสามารถทำได้ ไม่มีใครช่วยเราได้เท่ากับตัวเราที่จะต้องชำระล้าง ใจของตัวเองนั่นเองนะคะอาจารย์ขออีกสัก2ใบเลยค่ะ การงอนง้อ การปรับความเข้าใจนะคะ ขออีกใบค่ะ การขับเคลื่อนค่ะ นะถ้าแปลความรักนี่แหละค่ะในที่สุดแล้วก็ยังมาง้อกันแล้วก็ยังไปต่อนะคะการขับพวงมาลัยนี่เป็นเรือนะคะ เรือหรือรถ อาจารย์มองเป็นเรือก็แล้วกันเนาะการขับเคลื่อนไปข้างหน้านั่นแหละค่ะหรือถ้าแปลเรื่องงานท่านอาจจะเจออุปสรรคระหว่างทางบ้างแต่ท่านก็สามารถที่แก้ไขมันได้การที่คนยังมี คนอื่นเข้ามาให้ความร่วมมือกับท่านก็ได้และด้วยศักยภาพในตัวท่านน่ะ ท่านคอนโทรลได้ นะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันก็ยังต้อง อาศัยตัวเรานี่แหละขับเคลื่อนไปข้างหน้าความสำเร็จก็อยู่ในมือเรานั่นแหละค่ะนี่คือไพ่บอกอย่างนี้นะคะขอให้ท่านสมหวังขอให้ท่านมีความสุขเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ